สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์มาอยู่ตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาดูเจ้าหน้าที่นะคะวัดสอบเขตนะคะ สอบเขตของแปลงที่ดินนะคะ มีทั้งหมดสองไร่สามสิบแปดตารางวานะคะ วันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่นะคะมา วัดสอบเขตนะคะนี่นะคะ เพื่อแบ่งแยกแปลงของที่ดินนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีสองหมุดนะคะ ก็จะเป็นแนวถนนทางโค้งนะคะ ก็จะมีสองหมุดนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เราแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ จะได้ทั้งหมดหกแปลงนะคะกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะจะอยู่ที่ สิบแปดจุดแปดเจ็ด เมตรนะคะ นี่นะคะนี่ เหลือแบ่งแยกแปลงนะคะ อันนี้มาวัดหาเนื้อที่ทั้งหมดของแปลงที่ดินนะคะ มีทั้งหมดสี่จุดนะคะ ก็จุดด้านหน้านะคะ ก็จะมีสองจุดนะคะ จุดนี้ แล้วก็จุดทางด้านนู้นนะคะ เลยรถไปนะคะ แล้วก็ด้านท้ายตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นนะคะ เนื้อที่นะคะ จากตอนแรกนะคะที่เมย์ประมาณการไว้ที่หนึ่งร้อยสิบห้าตารางวานะคะ ก็จะลดลงมาเหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบสามตารางวานะคะ โดยประมาณนะคะ ตอนนี้นะคะที่ดินของเรานะคะ เหลืออยู่หนึ่งแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ขายหมดแล้วนะคะหนึ่ง สามห้านะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นสอง สี่ หกนะคะ ก็จะเหลือแปลงที่สี่ตรงด้านนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อ่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะอบต.ได้ทำการเอารถเกรดเดอร์นะคะ มาเกตถนนอ่าเพื่อจะ ทำถนนนะคะ อ่าส่วนทางด้านนี้นะคะ อ่าเจ้าหน้าที่นะคะกำลังทำถนนสี่เลนนะคะ ห่างจากถนนสี่เลนถึงแปลงที่ดินของเรานะคะ วิ่งมาทางนี้นะคะ ประมาณเก้าสิบเมตรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างสิบเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ กว้างสิบเมตรเช่นกันนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีถนนในแปลงนะคะ ก็จะยกเป็นสาธารณประโยชน์เช่นกันนะคะ กว้างหกเมตรนะคะ อ่าเดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดินแปลงที่สี่นะคะ อ่าอันนี้อันนี้คือแปลงที่สี่นะคะ นี่นะคะ แปลงที่สี่ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ยี่สิบสี่เมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่ สิบแปดจุดแปดเจ็ด เมตรนะคะ ขนาดเนื้อที่นะคะหนึ่งร้อยสิบสามตารางวานะคะ ส่วนราคาและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ตอนนี้นะคะเหลืออยู่แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าถนนสี่เลนเสร็จนะคะ ราคานะคะจะปรับขึ้นแน่นอนเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ที่ดินของเรานะคะ ขายตามสภาพนะคะ ที่ดินต้องถมนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ เมนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ แล้วพบกันนะคะที่ดินคลอง สามสิบ ตำบลบางปลากด อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ